Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะ <laughs> ลีกก็ได้จบไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะครับสำหรับใครที่ได้การ์ดวิบวับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเพราะว่าคุณคือ 1% ของผู้เล่นทั้งหมดนะครับที่ได้นะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารลีกใหม่มานะครับ เราก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลนะครับเราก็ดูที่ battle เลยนะครับ ก็อีเวนต์หน้าที่จะแข่งขันกันน่าจะเป็นวันศุกร์นะเพราะว่าเหลืออีก3วันก็6ชั่วโมงนะครับตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คืออีโกโนดอนนะครับผมนั่นก็เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่แบบว่าน่าจะมีเอาไว้จับจองนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปไฮบริดเป็นอีโกโนซุคัสได้นะครับซึ่งโอ้โหแข็งแกร่งจัดๆเลยทีเดียวพลังโจมตีแม่งโคตรเยอะ <laughs> พูดจริงๆเลยนะครับผมคิดว่าศึกนี้จะต้องเดือดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไร ในตัวที่เราจะเอาไปทำกินพืชไฮบริดกินพืชที่มีพลัง ในการต่อสู้เป็นอันดับต้นๆของสายกินพืชเลยนะครับผมนะ <laughs> ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมตีลีกกันด้วยนะครับเผื่อคุณอาจจะมีตัวดีๆเอาไว้ใช้กันสักหนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าตัวที่ผมรอนะผมรออัลเบโตซอรัสนะครับเจ้ากระทิงเปียวของเรานะครับกระทิงดำนะ แม่งไม่กลับมาเปิดสักที <laughs> เพราะว่าผมมีไดโนนิคัสแล้วนะครับ <laughs> คอยดูฮะเดี๋ยวฉันจะบิดมันขึ้นมาสกอร์เป็นเล็ก ไม่ได้เลยจริงๆโหชอบจะจัดเลยทีเดียวอะไปดูเช้านี้กันก่อนดีกว่านะครับมันจริงไม่เช้าเท่าไหร่แล้วผมตื่นขึ้นมาเที่ยงแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะข้าวเช้าคือข้าวเที่ยงของผมนะครับอ่ะ มาเล่นศึกนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ <laughs> ขาประจำเจ้าเดิม <laughs> สัตว์โลกล้านปีกันซะหน่อยโอ้โหผมตีไม่เคยพลาดเลยนะสัตว์โลกล้านปีนี่ เหมือนกันอะไรก็เป็นอะไรที่เมามันดูเดือดเหมือนกันนะโถ่เอ้ย ต้องมีไฟสักตัวนะไฟที่แม่งเลือดเยอะๆด้วยอุ้ยเอาตัวนี้ไปดีกว่าเลือดเยอะจัดๆมีเป็นพันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนไฟมาใช่ไหมผมจะเอาน้ำแข็งขยี้มันนะครับน้ำแข็งของผมเอาตัวมาสโตดอนไปนะครับเพราะมันมี600เองฝั่งนู้นโจมตี2เป้งก็ตายแล้วนะครับแล้วก็เราต้องมีไฟที่แบบว่าจะจัดเลยว่ะโอเค แค่นี้ก็กูกาแล้วทีเดียว <laughs> ไปเอาจุ๊บเมงไปเล่นกันหน่อยนะครับไปลุยกันดีกว่านะครับ400,000ถือว่าเป็นการย่อยตังค์ที่ดีนะครับแล้วก็ เรามีสิทธิ์ได้การ์ดไงได้การ์ดไงการ์ดทองอ่ะ ป้องกันไหมไม่ป้องอะโถเอ้ยเลือดเยอะจัดๆอย่างเงี้ยใครเราก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมใจดีครับพ่อไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกจะบอกให้ <laughs> ว่า ป้องกันหนึ่งนะไม่ได้แล้วถ้าไม่ป้องกันไม่ได้นะอันตรายจัดๆเลยทีเดียวมันมีสิทธิ์ล้มเราได้ทันทีนะครับมันไม่กล้าเปลี่ยนตัวมาว่ะใจมันไม่ได้ไง เอ้ยก็จะล้มเราทั้งอย่างงี้ คิดผิดแล้วมั้งน้องนี่ รับได้สบายสบายอ่ะพูดตรงๆป้องกันหนึ่งก็ยังไม่ตายนะครับ <laughs> ว่าฉันมันแข็งแกร่งแล้วก็อมตะยังไงล่ะ <laughs> ฟางแล้วจะมากินหมามันเป็นไปไม่ได้กินหมาคืออะไร <laughs> มันไม่ได้เกณฑ์มันตั้งใจแค่จะล้มเราอย่างเดียว ป้องกันสี่เอ้ยไหวป้องกันสี่ก็ได้แล้วนะครับน่าเห็นไหม <laughs> มันมีแค่5นะครับเราไม่ต้องไปกลัวมันไม่มี5ด้วยมีแค่4นะครับมากลัวเราจะจัดเลยทีเดียว <laughs> วัดใจกันระหว่างบอทกับผมนะครับ ผมก็เอ้ยป้องกันเยอะเกินไป ผิดพลาดผิดพลาดกับป้องกันแค่4นะครับ เพราะว่ามันมี6มันก็ล้มผมไม่ได้นะครับ อะไรวะเนี่ยกู <laughs> โอเค ไม่เป็นไร stack เดียว เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ โจมตีเยอะเหมือนกันในเนี่ยเลยเสียดาย stack ครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โอ้ย stack เลยไม่เต็มเลยอ่ะไม่เท่เลยอ่ะการนี้นี่นะกัดก็ให้ อย่ามายืนฝางความหล่อเหลาของเราเราจะโดดเด่นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นชิบหายแล้ว344นะครับมันต้องกัดเรา4แล้วโถ่เอ้ยไม่กัดด้วยนะครับ ไม่กัดอย่างนี้ก็ได้สิแต่ผมจะเล่นกับมันซะหน่อยนะครับ <laughs> มาเลยจะจุ๊บเมงมี6อีกแล้วอ่ะใช้สูตร6อีกแล้วอ่ะ โอ้ยลูกนี้ป้องกัน5ก็ดีอ่ะแต่ว่าไม่เอานะครับเพราะตายเป็นตายนะเพราะว่าเอ้ยเราเตรียมตัวไว้ปราบมันแล้วนะครับนั่นก็คือพี่ช้างมาร์คโตดอนของเรานั่นเองนะครับ <laughs> เฮ้ยผมลืมไปอ่ะน้ำแข็งมันแพ้ไฟอ่ะปะโถเอ้ยผมไม่ได้เอาใบไม้มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงผมปราบมันได้อยู่ดีเพราะความเก่งของผมมันมียังไงล่ะตายซะ หยิบมาผิดตัว <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิเรา เพิ่งตื่นไงระเบอร์อยู่นะครับมาเลยโจ๊กเกอร์ <laughs> เลเวล31นี่บ่ยันหรอก ยังไงแกก็ล้มฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นพระเอกยังไงล่ะจุ๊บเมงไม่ต้องออกเดี๋ยวเฮียเคลียร์เอง ไหนๆก็มาผิดฉากแล้วแต่ผู้กำกับมันอวยบทให้ฉันว่าตายซะนี่นะ <laughs> เรียบร้อยวู้ฮู้แม่งโคตรเท่ <laughs> ถึงจะหยิบมาผิดแต่ว่าพระเอกก็ยังคือพระเอกอยู่ดีนะครับถึงจะเล่นผิดเรื่องไปหน่อยก็ตามนะครับ <laughs> บุคลิกแม่งโคตรดูดีวะ ต่อไปนะครับโอ้โห จัดเดือดกันแต่เช้าเลยเว้ยวันนี้วะ <laughs> ผมก็จะเอาเป็นตัวไหนไปดีวะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะเอาฟางไปนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมา300มาสุกเกียวเราไม่ตาย แล้วก็โอ้โหเดียวกันด้วยพูดง่ายๆธาตุเดียวกันมันเปลี่ยนมาธาตุเดียวกันนะผมก็จะเอาเป็นเฮ้ยเราต้องมีไฟแล้ววะจุ๊บเหม่งก็ไม่ได้ออกโรงเลยใช้ไปแล้ว <laughs> เอามาเดโลไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องมีน้ำแข็งที่แบบว่าโหดเลยนะ โหดหินเลยนะเพราะตัวนั้นนี่ต้อง 1,700 เลยนะ เอาตัวไหนไปดีวะเอาพี่โจ๊กเกอร์ไปดีไหม ไม่เอาดีกว่าเน้นช้างเน้นช้างวันนี้ <laughs> เน้นช้างจัดๆเลยทีเดียวอ่ะได้แล้วแหละไปลุยกันดีกว่านะครับ ก็ยกหนึ่ง400,000ก็เยอะเหมือนกันนะถ้าเอากันจริงๆนะแต่ผมอยากให้มันเยอะอย่างเงี้ยยกละล้านได้ไหม <laughs> ผมว่าเงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะครับผมก็เอาไปซื้อนั่นเยอะเหมือนกันนะผมซื้อแม่งทุกวันอะวันละ2 หรือ 3 รอบอะก็ไออะไรอะ mod ไง skill เอาไว้ตีใน map skill นะครับนะ ป้องกันไหมไม่ป้องอ่ะเพราะว่ามาสุเคียวมาเราก็ไม่ตายนะ <laughs> น้องเควินทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆนะมาเลย อันน่าติดโจมตีซะด้วย นี่มันสายต่อสู้ชัดๆไม่ใช่เหรอป้องกัน1ไว้ก่อนนะเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ตายได้อ้าว <laughs> โอ้ไม่ได้เปรียบแล้วสิอย่างงี้มาเลย <laughs> ทีนี้ฉันหยิบมาไม่ผิดแล้วจะบอกให้ เฮ้ยหรือว่าเราหยิบมาผิดอีกแล้ววะมีเปอร์เซ็นต์ <laughs> มา เฮ้ยตะกี้อ๋อมันมี1โจมตี1นะครับโอเค ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนมาล้มเลยดีกว่ามั้ยนะง่ายดีอ่ะ <laughs> เปลี่ยนมานะครับ <laughs> เลยไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยปะโถเอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเอาเล่นมันง่ายๆอย่างเงี้ย ไฟมันแพ้ใบไม้ใช่ไหมงั้นผมไม่ป้องกันแล้วนะครับเพราะป้องกันไปก็ไม่อยู่แล้วนะครับตายซะ เฮ้ยป้องกันอยู่นะมันมีแค่3เองว่ะ เว้ยผมก็ลืมไปนะ <laughs> ผมเล่นเด็กเร็วไงผมก็เลยลืมไปปกติผมเล่นเด็กช้านะมันมีแค่3เองแล้วป้องกันก็อยู่อ่ะ แต่ว่าไม่ป้องกันใดๆเฮ้ยมันโจมตี2เองว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ขี้โกงสุดๆ มันเหลือ1ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่เล่นด้วยแล้วนะครับ <laughs> ขี้โกงอย่างนี้ต้องเอาจริงกันซะหน่อยละมั้งมาแกมี4กันล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ <laughs> โจมตี3เหลือ1ไอ้บอทตัวนี้ใช้สูตร1แล้วเนี่ย แกนี่มันจะรักซีอิ๊วเยอะไปแล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5 6เลยอ่ะ <laughs> ผมต้องโจมตียัน6เลยนะครับโอเค จัดการมันนี่นะ ให้มันรู้จักเมกาโลไซลอสมั่ง กวางที่ใหญ่ที่สุดในตำนานใช่ไหมวะ <laughs> มันใหญ่ที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับโจมตี4เอื้อโดนน้องเควินยันหน้าก็ให้ลงไปนอนกองเลยนะครับ ตายแล้วไม่ได้ใช้ไม้ตาย ทำยังไงดีวะเนี่ยถึงจะได้ใช้ไม้ตายนะครับไม่ได้ว่ะมันไม่ได้จริงว่ะมัน ไม่เท่ว่ะมันไม่เท่เชื่อดิ <laughs> มันไม่เท่อะนี่วันนี้นี่พระเอกมันต้องเป็นพระเอกนะเฮ้ยไม่สะเทือนเรือลั่นใดๆทั้งนั้น เพราะว่าผู้กำกับส่งบทอวยขั้นสูงสุดและสร้างสรรค์สุดๆให้ฉันแล้วยังไงล่ะตายซะวันนี้มาถูกคิว <laughs> อย่าให้ฉัน ต้องดูแย่นี่แหละเรียบร้อยโคตรเท่โคตรคูลอีกตัวหนึ่ง <laughs> คูลจะจัดตัวนี้ นี่มันวันช้างออกศึกโดยแท้ <laughs> มายกต่อไปนะครับ ก็ อย่าไปคิดอะไรมันมากนะครับถือว่าฟาร์มกันจะจัดไปก็แล้วกันนะครับเอาตัวนี้ไปอุ้ยไม่เอาช้างต้องมาว่ะวันนี้ <laughs> ช้างจะจัดเลยทีเดียวเอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีนะครับ ผมนึกอะไรขึ้นได้นะครับผมจะต้องเอาอุ้ย น้องเควินแม่งโหดร้ายเหมือนกันนะ เอามาฮิตเหมือนกันนะเนี่ยดูอาการนะครับเฮ้ย800นะเรายังรอดนะ ไม่เอา 1,300ไปเลย <laughs> 1,300รอดแน่ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีใช่ไหมไม่ได้เราไม่ให้มันหนีเราต้องเอา ใครไปดีอะ อาการนี้เอาใครไปดีอะเฮ้ยนี่แหละเอาพี่ช้างไปนี่แหละโอเค เอาวูดลี่แมงมอสไปนะครับแล้วก็อีกตัวไฟใช่ไหม ไฟแม่งต้องมี damage แล้ววะอาการนี้ถ้าไม่มี damage นี่ล้มไม่ได้เลยนะมีเป็นพันทั้งนั้นเลยนะครับเฮ้ยเอาสล็อตไปเป็นพระเอกมั้งดีฟ่า นานๆจะได้ ไม่ได้แล้ววะ บทอวยมันต้องมีแล้ววะวันนี้ <laughs> ผมน้อยมากที่ผมเอาสล็อต มาใช้ตัวสุดท้ายนะปกติผมจะเอาสล็อตไปตัวแรกนะครับแล้วก็ไปตายดับหนึ่งทั้งนั้นแหละ <laughs> เรียกว่าไปแกล้งกันจะจ้าละมา เอาแซ่เก็บ stack อย่างเดียวอะวันนี้ฮิปโป <laughs> หน้าที่ของนายอุ้ยไม่แน่นะอาจจะตีส่วนแล้วชนะก็ได้นะครับโจมตีสองนะครับเฮ้ยสบายเบื่อพูดง่ายๆเลยทีเดียว ไม่ยากไม่เจ็บปวดเท่าไหร่ตาหน้า stack ฉันเต็มแล้วจะบอกให้ <laughs> แกเตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย เฮ้ยไม่กล้าโจมตีเห็นไหมบอกแล้วคราวหน้าผมจะ stack เต็มแล้วนะครับยังไม่ใช่คราวนี้นะคราวต่อไปนะครับโอเคป้องกันหนึ่งนะครับ <laughs> แกก็มีแค่4เท่านั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้แต่แกไม่โจมตีสุด max แล้วก็แต่มันโจม max ว่ะนั่นไงมันโจม max นะครับเอ้ยโดนยันหน้าไป2ทีทีที่2รับสภาพไม่ไหวเนี่ย <laughs> อาการมันหนักเกินไปนะมันเป็นลูกถีบที่ว่าไร้น้ำใจไงเข้าใจไหมลูกถีบไร้น้ำใจอ่ะเรียกว่าถีบแบบไม่มีเยื่อใยเลยทีเดียวจัดการมันวูดรี่แมงมอส ตุ้มเรียบร้อยพื้นกัมปนาตนะครับนะ ต้องมีชื่อเท่ๆหน่อยไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> เอ้าแล้วผมเอาไฟมาทำไมวะเนี่ย ผมก็ลืมไปนะเนี่ยจริงผมต้องเอาใบไม้มา <laughs> แต่ช่างมันนะครับ ก็เราอยากอวยอะเราอยากอวยทุกตัว <laughs> ผมป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ได้ว่ะต้องเอาสล็อตปราบทุกตัวนะครับ หยิบมาผิดซะด้วย <laughs> วันนี้หยิบผิดจัดๆอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆผมป้องกัน5แล้วสวดก็ได้นะครับแต่ว่า เลือดมันน้อยเกินไอ้ damage มันน้อยเกินไปนะมีแค่105เองผมเลยไม่ใช้สูตร5นะครับ ผมตาย เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> มา ให้มันรู้ไปว่าใครคือจ่าฝูงที่แท้จริง แกนี่บังอาจนัก ที่กล้ามาต่อกรกับฉัน ป้องกัน3 <laughs> เดี๋ยวไม่รอดนะครับจะโดนหมากัดตายซะก่อน ให้มันรู้กันไปว่ากรงเล็บของใครมันแข็งแกร่งนี่นะ ตายซะ ตายแล้วนะครับตัวเจ้าปัญหาไอ้ตัวนี้ปัญหาไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ว้า มานายแม่งตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค โอ้โหโดนกัดพุงเข้าไปนะครับไม่เป็นไร ข้าแข็งแกร่งอย่างกับคาบิกอน <laughs> ตายซะเลยอย่าอยู่เลย ต้องเจอกรงเล็บประสานนี่แน่เรียบร้อยโอ้โห ตบเขาอย่างจังโอ้โหของคำรามเลยนะ <laughs> นานๆที่จะได้เป็นพระเอกนะ ได้รับบทอย่างสร้างสรรค์นะครับ ขนาดเอาไปผิดเรื่องนะเนี่ย <laughs> เอาไปผิดเรื่องจัดๆอ่ะผมก็จะ ไม่ใช้แล้วนะไอ้ปกติธรรมดาโลกเดี๋ยวโลกมันไม่จำ <laughs> อ่ะผมเอาแบบ รุนแรงแล้วหัวรุนแรงแล้วพูดง่ายๆเอานี้นะครับแล้วก็ วันนี้ผมหยิบผิดหยิบถูกไปหมดเลยอะถ้าเอากันจริงๆนะครับเรียกว่าโอ้โหอะไรของกูเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ทีนี้ต้องพยายามหยิบไม่ให้มันผิดนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะมาลุยกันดีกว่านะครับ ยังไงไม่ผิดอ่ะเพราะเอามา3ธาตุแล้วนะครับถึงว่าอาจจะวางตำแหน่งผิดเพราะว่าเพิ่งจะตื่นนอนก็เถอะนะครับแต่ว่าอุ้ยสบาย ใครก็ทำอะไรไททันโนโบอาไม่ได้หรอกแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ของผมนะวงเล็บไปก่อนเอ้ยมี400เอง <laughs> แกต้องเป็นอาหารของฉันแล้วละมั้งอาการนี้ พูดเลยโถ่เอ้ย นั่นอุ้ยมันเก็บไว้หมดเลยอะแต่เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ <laughs> แต่แกโจมตีผิดพลาดเมื่อไหร่แล้วก็แกเตรียมนอนรอได้เลย แกจะเป็นศพต่อไปฉันจะบอกให้นั่น มันก็มีสแต็กเพียบเลยทีนี้แต่ว่าผมเตรียมไว้แล้วนะผมรู้นะว่ามันจะมีประมาณไหนนะครับ <laughs> โจมตีเอาฉันไม่ลงหรอกจะบอกให้ เดี๋ยวฉันจะไปตามล่าหมีตัวนั้นนาน <laughs> โอเค ออกมา พี่ไรเกอร์ คางทูมของเรานะครับโจมตีหนึ่งโอ้ยพอเลยอะ damage มันเยอะเกินไปอะเนี่ยนี่ผมเอาอะไรมาวะเนี่ยโอ้โห นี่หมูนี่มันไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยนะ นี่โอ้โหขนาดสล็อตนี่ถ้าผมป้องกันจริงๆก็อยู่นะครับแต่ว่าไม่เอาแล้วนะครับ โจมตีสิเพราะว่าใช้ทีเดียวพอให้กลับไปพักผ่อนได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวมันจะเกรงเกินไป <laughs> มาเดี๋ยวไม่ได้ใช้เควินนะครับ นานๆเอาเควินออกมาสักทีนะครับเฮ้ยเควินใช้ท่าไม่ตายเลยไหม <laughs> เควินใช้ท่าไม่ตายเลยไหมเพราะว่ายังไงไททันโนโบอาก็ สู้ได้อยู่แล้วอะเนอะเอาเควินใช้ไม่ตายเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนเฮ้ยใช้ไม่ตายไปเลย มีเลือดเท่าไหร่วะ <laughs> 1,100อ่ะใช้ไม่ตายไปเลยนะครับ เรียกว่าเสี่ยงสุดๆแต่อยากเห็นลูกถีบพิฆาตไงตายซะอย่าอยู่เลยเฮ้ยนี่นะ วิสล็อตยังกระเด็นนะแกดูขนาดตัวหน้านี่ยังกับภูเขาเลยทีเดียว ชิบหายแล้วไอ้นี้เอ้ยแต่มันต้องโจมตีเรา3ไง <laughs> นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงเล่นอย่างนี้นะเฮ้ยเออ กลับบ้านไปแล้วเควิน <laughs> เดี๋ยวมันไม่ดูดีไงเดี๋ยวมันไม่สูสีเดี๋ยวมันไม่เร้าใจนะเพราะโนโบอานี่ดูท่าไม่ตายมาบ่อยแล้วอะมาบ่อยแล้วอะแค่เอาแบบฟาดห่างก็พอแล้วอะเอ้ย จัดการหมีตัวน้อยนี่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าทุ่มหมดตัวก็ได้นะครับ แบบคำกล่าวที่ว่าพยัคฆ์ไม่จำเป็นต้องทุ่มกำลังทั้งหมดเพื่อล่ากระต่ายนะนี่ <laughs> ขอการ์ดทองให้ฉันซะหน่อยฮะ เฮ้ยเย้ วู้แหมได้อะไรอะ ยูนิต้าเทเรียนนะครับ <laughs> ฮิปโปนั่นแหละโอเค วู้ได้การ์ดทองสมใจนะครับโอ้ย อีกห่างไกล เรียกว่าอีกทศวรรษหนึ่งฝ่าผมจะได้นะครับ16-25นะครับแม่งยังห่างกันอีกต้อง9แต้มเนี่ยดังนั้นผมต้องไปตามตีแพ็คให้หมดนะครับเพื่อที่จะได้ลุ้นรับไททันโนโบอาอีก1ใบนะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆนั่นก็คือ500 500 500เฮ้ย แบงค์มันหายากไงเราก็เลยต้องฟาร์มจัดๆเลยนะไม่ว่ามันจะออกมาสักกี่ทีผมจะตีให้หมดนะครับไททันโนโบอาเฮ้ยได้50แบงค์ เฮ้ยเลี้ยงอาหารเราก็ได้การ์ดแล้วว่ะ ไหนมีตัวไหนที่เราต้องเลี้ยงมั้งวะ <laughs> มีตัวไหนที่แบบว่าอยากให้เราเลี้ยงดูไหมมีไหม ไม่มีเลยว่ะโอ้โห ใจจืดใจดำ เฮ้ยนี่ เลี้ยงอาหารไม่อันนี้มันไม่ได้เลี้ยงอาหารวะ <laughs> เฮ้ยมันไม่มีเลยว่ะ มันมีแบบว่า มันไม่มีจริงๆว่ะตัวที่เราจะต้องเลี้ยงอาหารเนี่ยมันมีไหมไม่มีเลยว่ะไม่มีเลยว่ะผมคือว่าผม ยังไงอะคือผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะเพราะว่าไม่มีตัวที่แบบว่าให้ผมเลี้ยงอาหารเลยผมเลี้ยงอาหารไปหมดทุกตัว <laughs> ผมเลี้ยงหมดเลยดูดิไม่มีเลยนะครับทุกคนตายแล้วฝากแบ่งอาหารที่บ้านผมไปให้ทุกคนด้วยได้ไหม <laughs> เนอะมันน่าจะแบบว่าทำการเทรดหากันได้นะเทรดหากันก็คือแบบว่าเอาไอ้นู่นแลกไอ้นี่เอาไอ้นี่แลกไอ้นั่นนะครับ ผมจะเอาอาหารให้แลกไดโนเสาร์ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าผมรู้นะว่ามีหลายๆคน มีไดโนเสาร์แม่งโคตรเยอะแข็งแกร่งด้วย <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟดดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ